หนึ่งสอง
โอ้
หนึ่งสอง
โห
เฮ้ยตกแล้
เล็กมากเลยอะพี่พีถ้าเอ็มเอาไม่ถึงนะ
ว อ่ะเดี๋ยวทำบ้างเร็วทำบ้างเร็ว
เฮ้ยพี่พี
ไหนทำบ้างเร็วไหนมันตกยัง
เดี๋ยวไม่ช่วย
พี่ไม่ช่วยเดี๋ยวมันหกพี่พีถ้าเอ็มเร็ว
ไงนะ รถปูนตกยังไงหนึ่งหนึ่งสองเฮ้ยอยู่ในมือด้วยอ่ะรับนะรับนะหนึ่งสอง
ปูปู
ๆฮะ
ก็ตกก็อี
น้องคน
อ้า
เดียวแล้ว
สวย ไม่ใช่ไม่มี
วลงเก้าอี้เลยทีเดียว
บอเบ อื้อหือ
ลงเก้าอี้เลยทีเดียว
พี่พีครับ
อันนี้ต่อต่อโต๊ะต่อโต๊ะเร็วต่อโต๊ะรีบเร็ว
ดูดิเขายกอะไรนะ อือฮึ
ต่อโต๊ะแบบนี้เร็ว นี่แบบนี้
อืม
หนึ่งสองพึ่นได้เปล่า
อ๋อเอาละ
พึ่นอ้าวแล้วใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนเริ่ม
เอาละ
เก่งจังเลยต่ออ่ะเร็วเร็วเราจะมุ่งให้ไปตรงนู้นนะเนอะโอ้ยเก่งจังเลยโอ้โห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 
เก้าอี้เลย
เอาใหม่เอาใหม่มาจากทางนู้นมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอรับนะ
แล้วยังไม่ถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่รอยับเว้ย
ถ่ายรูป
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึง
เหนื่อยเนาะ
พี่พระพี
ล้มเลย ล้มเลย
พระพีรถหนูไปอยู่ตรงนู้นแล้วลูก
ถึงไหมถึงไหมครับ
อุ้ย
มาแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ฝนฝนจะตกแล้วลูก ฟ้าร้องแล้วนะ
โอ้ยใกล้แล้วนะกลัวไหมกลัวฝนไหมกลัวฝนไหมครับ
ไม่กลัวครับ
มีเจ้าใส่หมวก
อ๋อต้องใส่หมวกนะ
ต้องใส่หมวก
โอเค แต่ร้อนไหมครับ ร้อนไหมร้อนไหมร้อนเหรออร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เฮ้ยมันมีหมีแพนด้าด้วยหมีแพนด้าแล้วก็อะไรนะเฮีย
อันนี้ไหม
อืม เครื่องจักรเขากำลังทำงานลูก
รถเครนไง
รถเครนใช่ไหมเอาพิธีนี้ยัง
มีหรือยังมีหรือยัง
มียังยังยังไม่มียังยังไม่มีเกณฑ์
Train to ปูซานใช่ไหมลูก ใช่ใช่อ่ะ
น้องไม่เห็นนี่ต้องยืนยืนเลยยืนเลยครับ
อืมเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนะ
นี่
ก็พี่ต้องมาอยู่ตรงนี้
อ่ะอยู่กับเราอยู่กับพี่เขาไปอ่ะอยู่กับพี่เขาก็ได้
ตรงนี้เห็นเลย